ประการที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่รัฐบาลวิตกเป็นห่วงก็คือว่า พี่น้องประชาชนอาจจะได้รับข่าวลือว่า ทางรัฐบาลเนี่ยจะใช้มาตรการความรุนแรงในการปราบปรามประชาชน ขอยืนยันนะครับว่า รัฐบาลนี้ ได้มาเป็นรัฐบาลเพราะเสียงส่วนมากของประชาชนได้เลือกขึ้นมาเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่รัฐบาลจะทำร้ายพี่น้องประชาชน ไม่เหมือนกับรัฐบาลบางรัฐบาลที่เขาไม่ได้ขึ้นมาจากประชาชนเขาก็เลยปล่อยข่าวลักษณะอย่างนี้ได้ นะฮะ เราขอเรียนยืนยันว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยท่านได้กำชับ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกคนว่า ขอให้ อดทน อดกลั้นเสียสละ ตำรวจเนี่ยอาจจะต้องเจ็บตัว บาดเจ็บ แต่ก็ขอให้เข้าใจว่านั่นเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ดีที่สุดแต่ขออย่าได้ตอบโต้พี่น้องประชาชน โดยการใช้ความรุนแรง นะแล้วก็การที่สกัดกั้นนั้นเขาก็มีขั้นตอนตามมาตรฐานสากล นะที่จะทำ เขาจะมีขั้นของเขา ตั้งแต่การใช้เครื่องกระจายเสียงประกาศนะตั้งแต่การที่ตั้งแนวกั้นนะ ถ้าคุณไม่บุกเข้ามาทำลายแนวกั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ทำอะไรที่จะทำให้ทุกคนแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ยืนยันครับว่าเราจะไม่ทำร้ายพี่น้องประชาชนแต่ข้อสำคัญว่า พี่น้องประชาชนที่เข้ามาเนี่ยอย่าให้มีเจตนาที่จะทำร้ายตำรวจเลยเพราะว่าตำรวจก็ลูกหลานของท่าน นะครับตำรวจคือลูกหลานของประชาชนเหมือนกันนะของท่านนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็สงสารเขาบ้างเพราะเขาก็ไม่อยากที่จะทำร้ายพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกัน แต่ต้องระวังอีกข้อหนึ่งผมเห็นมากตานะ ก็คือว่า ม็อบบางกลุ่มบางคนที่เดินมาผ่านอุรุพงษ์เข้ามาที่ถนนผ่านราชดำเนินนอกเนี่ยนะ ได้ มีการแอบพก ถุงพลาสติกสีแดงๆจะเป็นน้ำหวานเฮลบูบอยสีแดงหรือจะเป็นเลือดหมูไม่ทราบแต่มีมาแน่นอนนะครับ เรากลัวนะอันนี้เราคิดเองว่ากลัวว่า เขา จะเข้าปะทะแล้วก็เอาไอ้สีแดงนั้นนะ ไปทาตัวเขา
ว่าเป็นเลือด
แล้วก็บอกว่าเขาถูกตำรวจทำร้าย ถึงขนาดนี้เลือดอาบตัว นะแล้วก็ ถ่ายรูปส่งไปที่ต่างๆซึ่งก็ขอให้พี่น้องประชาชนกรุณาแยกแยะให้ดี เพราะมันเคยมีแล้วสมัยเมื่อวันที่7ตุลาเอาคนพิการมานะแล้วก็นั่งลงแล้วก็เอาสีแดงๆทา พอเช็คไปมาบอกว่าคนพิการนั้นพิการมาก่อนแล้วอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่เป็นคนกลางๆนะกรุณา ใช้วิจารณญาณดีๆนะครับอย่าเพื่อปรักปรำรัฐบาลเพราะว่ารัฐบาลยืนยันเลยครับว่ารัฐบาลที่มาจากประชาชนไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะทำร้ายประชาชนครับ